หลักฐานในการยื่นขอวีซ่า D-4 หรือวีซ่านักเรียนเรียนภาษาเกาหลีในประเทศเกาหลีนะคะ ขอเองไม่ผ่านเอเจนซี่ค่ะ เอกสารที่ต้องใช้ 1. หนังสือรับรองการเป็นนักเรียนจากมหาวิทยาลัยที่คุณจบ 2. transcript จากมหาวิทยาลัยที่คุณจบ 3. คัดประวัติหนังสือเดินทาง 4. ใบตรวจวัณโรค ซึ่งโรงพยาบาลต้องเป็นโรงพยาบาลที่สถานทูตเกาหลีกำหนด ก็คือผลเอ็กซเรย์ปอดของเรานั่นเองนะคะ 5. ใบตอบรับจากมหาวิทยาลัยที่เกาหลี 6. หนังสือ Business License ของมหาวิทยาลัยที่คุณสมัคร 7. Bank Statement ย้อนหลัง 6 เดือนนะคะ เสร็จแล้วก็นำหลักฐานทั้งหมดนี้พร้อมแบบฟอร์มการสมัครวีซ่า D-4 และพาสปอร์ตไปยื่นที่สถานทูตเกาหลีค่ะ ในเว็บไซต์เขาแจ้งว่ารอทั้งหมด 14 วัน ไม่รวมเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็คือเฉพาะ working day แต่ฝ้ายรอทั้งหมดตอนนั้นติดวันหยุดด้วย แต่รอจริงๆนับวันแล้วทั้งหมดประมาณ 10 วัน รวมเสาร์อาทิตย์ 13 วัน เร็วมาก เยี่ยม จากนั้นก็ นะคะตอนนี้เรียนภาษาอยู่ที่เกาหลีนะคะ หน้า Summer Semester ไว้จะมาอัปเดตต่อนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย